สวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย jump scare marker โอ้ ชอบชื่อมาก เออ ก็จริงอยู่นะ jump scare marker สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Find the Markers อีกแล้วนะครับ เย้ ซึ่งวันนี้ก็มันก็มีการอัปเดตมาใหม่พอดีเลยเนาะ ซึ่งไหนดูซิว่ามีตัวไหนที่เข้ามาใหม่บ้างดูเหมือนว่าอันนี้เราจะสามารถขดได้ด้วย อันแรกมี drop out marker เขาบอกเฮ้ยมันอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ สำรวจเลยทุกบ้าน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเลย drop out marker อู้แค่เข้ามาตรงนี้เอง เนี่ย บ้านหลังนี้เลยครับ แล้วก็เจอเลย โอ้ มาดูตัวต่อไป Fisher Marker เขาบอกว่ามันอยู่ใน Watchable Kingdom มันก็คือข้างบนหอนาฬิกานั้นน่ะสินะ มาเราลองดู โอ้ Feta Cheese มันก็เลยยังไม่เจอเลยเหรอ อยู่ข้างในกำแพงใน Candy Land โอเค ไป มาเราไป Candy Land กัน โอเค ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว marker ตัวนี้มันไม่ใช่ marker ใหม่นะ มันเป็น marker ที่มีมานานแล้ว เราก็แค่เข้ามาตรงนี้ แล้วเราก็จะ warp มาเจอกับ Feta Cheese marker เย้ แค่เข้ามาตรงนี้เอง นิดเดียว ซอกเล็กๆ มาต่อไปฟลามิงโก มันอยู่ที่ที่คุณโกหกเขาเหรอ เออ อันนี้ไม่รู้ละ <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่น่าใช่ marker ใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้า marker ตัวนี้เนี่ย มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องเดินมาที่ตรงนี้ที่เดิม เสร็จแล้วเราก็เดินมาตรงนี้เลย เย่เสร็จแล้วก็นี่มันจะมีทางให้เราลง เสร็จแล้วเราก็ไปจ้วงมาเลย flamingo marker เย่โอเค marker ตัวต่อไป frozen marker แค่เขาบอกให้คลิกอะไรบางอย่างในน้ำแข็งหรอ ก็เท่าที่ผมไปหามานะครับ มันก็จะอยู่ในนี้ ซึ่งมันจะอยู่เป็นที่ที่เราที่ใส่น้ำแข็ง ซึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากตู้เย็น ฉะนั้นพอเราขึ้นมาเราเจอตู้เย็นปุ๊บ เราจะต้องสังเกตตรงนี้ครับ นี่มันจะมีปุ่มให้กด กดไปเรื่อยๆเลย ไปกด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  นี่ เสร็จแล้ว marker มันก็จะออกมากลายเป็น frozen marker เย่อันนี้เก็บไปยัง เก็บไปแล้วแหละต่อไปไหน quest marker เขาบอกว่าเขาจะอยู่ทุกๆที่ใน map คุณแค่จะต้องจับมันในเวลาที่เหมาะสม เขาจะไม่ไปที่อวกาศหรือว่าห้อง teleport ก็คือเท่าที่ผมอ่านมานะครับ ก็คือ quest marker เนี่ยมันคืออย่างชื่อ quest ไง ฉะนั้นมันจะ teleport ไปทั่วทุกที่ใน map เลยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ teleport ไปในห้องที่แบบเป็นพวกห้อง teleport เช่นแบบ อย่างเช่นอะไรดีอย่าง พวกแบบ สมมติว่าไปในด่านที่ด่าน หอนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยอะครับอะไรประมาณนั้นมันจะไม่ไปอยู่ ซึ่งก็เราจะต้องรอหามันให้เจอครับ ทำได้แค่นั้น ผมว่าถ้าเราเดินอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสหาเจอน้อยอะนะ ไปตัวต่อไปกันเลยละกันโอเค Sandstorm Marker อยู่บนสุด Sandstorm เนี่ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ เฮ้ย Quest Marker โอ้นี่ไงมันมาอยู่ตรงนี้พอดีเห็นไหม ได้แล้วบนสุดผมว่ามันอยู่ในนี้หรือเปล่า ใช่ไหมอันนี้เหมือนมันขึ้นไปได้ แล้ว marker ตรงนี้เราเก็บไปยัง ชึบ อู้ เอาสวัสดีครับ อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ ถ้าเรากด อุ้ย เฮ้ยโดนแล้วตายเลยอู้ โอเค ซึ่ง marker นั้น ผมจำได้แหละ เราน่าจะเคยเก็บไปแล้วแหละ แล้วก็ marker ตัวนี้นะครับ สิ่งที่มันอยู่ก็คือข้างบนเลย ขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็จะเจอกับบันไดล่องหนที่บางคนอาจจะไม่เห็น อุ้ย เราจะต้อง เล็งแล้วกระโดดขึ้นไปบนบันไดวะ หา อ๋อแล้วก็กระโดด มันขึ้นมันไม่ออกขึ้นแล้วบันไดมันแบบนี่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นบันได ชึบ มันจะขึ้นไปยังไง ขึ้น มันไม่ขึ้นอ่ะ โอเคได้แล้วขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย โอ้ว้าว Sandstorm Marker ครับ เย้ อู้ ไหนดูซิว่าตรงนี้เรามีอีเวนต์อ๋ออีเวนต์ยังเหมือนเดิม มาดูต่อกัน ไหนดูซิเรามีอะไรบ้าง Setting marker เช็คที่ setting เหรอ setting ของเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ เออ setting ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ทำไมมันอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย มันเลื่อนลงไปได้ ไหน เลื่อนลงมา จุดจุดจุด เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น คลิกไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่ไง เออ setting marker อย่างง่ายเลย <laughs> โอเค มาตัวต่อไป ซึ่งตัวนั้นก็คือ smoke marker เหรอ เดี๋ยวเราจะต้องดูด้วยที่อยู่มันคือ มันมีอยู่แค่ที่เดียวที่มันเป็นไปได้ และมันจะเป็นพื้นที่ที่มัน ดูอะไรอะ ใช่พื้นที่ข้างบนนั้นไหม smoke marker เนี่ย ใช่หรือเปล่า เนี่ย เพราะว่ามันน่าจะ smoke smoke ก็คือควัน ควันน่าจะมาจากโรงงานนะ ข้างบนนี้หรือเปล่าอ่ะ กระโดดขึ้นมา เค ข้างบนบนสุดนู่นเลย เป็นไปได้อยู่ มั้ง ซึ่งผมก็ไปหาวิธีขึ้นมาแล้ว มันต้องขึ้นไปบนนู่นเลย เราจะต้องเข้ามาดูข้างหลัง ข้างหลังนี่ เสร็จแล้วเราก็กระโดด ชึบชึบชึบโอเค มีบันไดเราขึ้น อันนี้ก็กระโดดขึ้นบันได แล้วก็สุดท้ายใช่ไหม <gasps> smoke จริงๆ ว่าแล้วว่าเราจะต้องอยู่ตรงนี้ โอเค มาอันต่อไป Stracciatella marker เขาบอกว่าอยู่ในมัชเมลโล่ที่สีมันแตกต่าง ไปกัน Candy Land โอเคมาสำรวจมัชเมลโล่อันไหนสีต่างไม่มีเลย ซึ่งระดับมันก็คือระดับปานกลาง ฉะนั้นมันก็ไม่น่าอยู่ในที่ลับนะ มันก็น่าจะแบบเผยสวัสดี quest marker ขอจุ้งอีกทีนึงนะ ฝั่งนี้ไม่มี เอ๊ะ ข้างบนจะมีหรือเปล่า ไหนมาดูซิ โอเค ฝั่งนี้ข้างหลังตรงนู้นไม่มี ฝั่งนี้ ไม่มีเลย อุ๊ยนี่นี้อะไรอะ ตรงนี้ไม่มี เอ๊ะ สีต่างจริงแต่ไม่ได้ต่างมาก อุ้ยไอติม ว้าว แล้วเราก็ได้ Stracciatella Marker ครับ เย่ มาต่อไป อันนี้อยู่ใน Vegetable Kingdom Transparent Marker หิมะอยู่ใน Invisible Maze มันอยู่ในหิมะเหรอ แล้วก็เป็นมันก็อยู่ในเขาวงกตที่ล่องหน อ้าวหวัดดี quest marker มาอีกแล้วเหรอ อ้าวหวัดดี ใช่นี้ไหม เนี่ย ในนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ หน้าตามันไม่เหมือน เพราะว่าถ้าหน้าตาของ เอ๊ะ หรือว่าใช่อะ แต่อันนี้มันจะเข้าไปยังไง เออ อันนี้มันเข้าไม่ได้ เอ้ย อ๋อ เออ มัน ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่นี้หรือเปล่านะ อุ้ย มันจะเอายังไงดีอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันเข้าได้ อู้ เราต้องกด shift lock อย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยๆเข้าไปอย่างนี้ เราจะต้องกด shift lock แล้วเสร็จแล้ว คือเรากดเดินไปข้างหลัง หรือเดินข้างหน้าพร้อมกับเลี้ยวขวา ใช่ไหม อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็เดินหน้า อย่างนี้จนกว่ามันจะเข้าได้ เอาแต่ทำไมอันนี้เข้าไม่ได้ กระโดดหรือเปล่า มันขึ้นไปได้ไหม เฮ้ย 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 transparent marker เย้ อู้สวัสดีครับ ดูหน้าแบบชัดเจนหน่อย ไม่ได้เข้ามา ง่ายๆ แต่ก็ง่ายอยู่ ถ้าเราเล่นชินแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้วเราก็จะกลับไปที่สปอนตูม ต่อไป ceramic marker shop basement shop ร้าน นี่ใช่ไหมล่ะ เฮ้อ ชัดเจนมากใช่ เฮ้ยแสดงว่าเราไม่ได้เอา marker เราไม่ได้เอา marker ใหม่ทั้งหมดนะเนี่ย แต่บาง marker เราก็เห็นใหม่ สวัสดี ฉันช่วยอะไรคุณได้ คุณเจออันอื่นไหม ไม่มี ฉันรู้ว่าคุณโกหกอยู่ <laughs> ผมจะตอบอันนี้ มันมีอยู่อันนึงที่มันกำลังชิลอยู่ในน้ำข้างล่าง shop นี้ เออไม่เป็นไร goodbye ไปก่อน เราค่อยคุยใหม่นะ เพราะว่ามันคืออันนี้ที่ผมไปหามาก็คือ มันจะมีปุ่มให้ถามอยู่ ว่าอันนี้เหรอ นี่ไงอ๋อแต่มันไม่ใช่มันมี primrose มี periwinkle แล้วก็ withery เออ มันไม่มีเซรามิกอะอ้าว ยังไงเนี่ย โอเค ผมไปหามาแล้ว เราต้องคลิก primrose marker เสร็จแล้วก็กดฮะ จากนั้นเขาจะบอก follow me ครับ โอเค เยี่ยม นั่นไงเนื่อยยากโอ้ยเดี๋ยวนะ มาตกแตก พัง เราต้องทำอะไร อันนี้เราคุยกับเขาก็ไม่ได้ อันนี้โอ้โหแตกออกมาแบบ เดี๋ยวนะ ข้างบนคืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ เฮ้ย เราต้องเก็บ อ๋อ โอเคเต็มเลย ข้างบนนั้นเราจะขึ้นไปเก็บยังไง โอเค เก็บอย่างนี้ เอ๊ะ มันไปรวมกันตัวกันที่ โอ้ เอาเมื่อกี้ได้เฉย อ๋อ ไอที่มันเป็นแบบขาวๆอันนี้ก็นับ โอเค มีเข้ามาในนี้ ไหนดูซิมีตรงไหนอีก โอเค ตรงนี้ข้างบน แสดงว่าสีนี้ก็นับเหรอเนี่ย โอเค ในนี้ เราต้องขึ้นมากระโดดบนกอง เข้าไป เข้าไป ชึบ อึบเอา <laughs> เราทำอะไรเนี่ย เก็บยัง โอเค เก็บแล้ว มีตรงนี้ที่เราเคยผ่านมา อันนี้ ครบยัง ยัง โอ้ ตรงนี้เข้า อ๋อ นึกว่า marker มันมีตรงไหนอีกหรือเปล่า อ๋อ นี่ข้างหลัง ข้างหลัง โอ้โห เต็มเลย ได้ยังเนี่ย เฮ้ย ได้แล้ว <gasps> อู้ ceramic marker ครับ เย้ ระดับ hard เลยนะเนี่ย ออกไปได้ยังครับ อูอันนี้มันเหมือนแผนที่อะไรสักอย่างหรือเปล่า ไม่เป็นไรกลับมาเถอะ ต่อไป Cinnamon Marker เป็นดินใน Candy Land โอ้กลับไป Candy Land อีกแล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ทำไมมันเหมือนมี obby ให้เราเล่นด้วย เออเราเล่นมาตั้งนานแล้วทำไมเราไม่เห็นสักทีอุ้ยตกอุ้ยยากอยู่นะเนี่ย เพราะว่าเราถ้าเราเดินช้าๆอย่างนี้ มันจะได้ไหมผมว่าน่าจะได้ผลกว่า ชึบโอเค โอ้ไม่ เราจะต้องย้อนกลับไป โอเคขึ้นมาแล้วแล้วเราก็กระโดดมานี่ เราไปนู่นเลยเหรอ โอ้ มีทางลง แล้วก็กระโดดขึ้นมา เยี่ยม ขึ้นมาวันนี้โอ้ยอึบโอ้สวัสดีครับ Transparent marker อันนี้ขึ้น เอือตก โอเคได้แล้ว กระโดดขึ้นไปอึบโอเค ขึ้นมาโอ้ยได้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  นี่คืออะไรโดนได้ไหมโอ้ย อะไรอ่ะเอาสวัสดีครับ marker เอาแล้วเราจะเดินลงไปยังไง อ๋อโอเคสวัสดีครับ โอ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ย jump scare marker โอ้ ชอบชื่อมาก เออ ก็จริงอยู่นะ jump scare marker ชึบ กระโดดมาตรงจุด เสร็จแล้วเราต้องเลือกสักทางหนึ่งเหรอ ไม่เป็นไร ขวาร้ายซ้ายดี นี่คือสิ่งที่เราต้องจำเอ้ยแต่ว่ามันไม่น่ากระโดดถึงใช่ไหมขึ้นมาตรงนี้จัดแบบ โอ้ย เฮ้ย มันมี checkpoint ให้เรา โอ้ my god ดี ดีมาก ดีมากครับคุณ marker ผมว่าเราช้าอย่างนี้ เฮ้ย ได้ ลงมา อ่ะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย มันมี checkpoint ถ้าไม่มี checkpoint นี่ก็จบเลยนะ โอเค ขึ้นมา ชึบ อ่ะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อึชเอือโอเค marker อันที่หนึ่ง อันนี้วิ่งได้แล้วแหละ นี่สองเอือเฮ้ย ผมได้แล้ว กระโดดมา แล้วเราก็จ้วง obby marker โอ้ อันนี้มันขนาดอะไรยากปะเพราะว่ามันขึ้นสีแดง นี่ไง hard jump scare marker ล่ะ ก็ hard เหมือนกันอุ้ยแต่ jump scare marker นี่อันนี้คือตเออ อันนี้คือ อันนี้บอกตรงๆเลยก็คือ เอาจริง ๆ สุดๆเลยอ่ะตกตกอือหือสุดๆเลยตกใจ ไม่คิดว่าแบบ Find the Marker มันจะมี jump scare แบบนี้ด้วย ซึ่งก็ตามที่เราบอกไว้ก่อน Cinnamon Marker มันเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็จะเห็นรูอะไรก็ไม่รู้เข้าไป นั่นไงเราเห็นแล้วอุ้ยห้ามตกเลย โอเค มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ เสร็จแล้วไปไหนต่อ มาตรงนี้เลยได้ไหม อุ้ยได้ได้ได้ อันนี้ก็ช้าๆ โอ้โห จะได้ตั้งแต่รอบแรกเลย <laughs> รอบแรกก็ตายเลย อุ้ยระดับ hard โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ตอนแรกเราได้ประมาณ 170 กว่า marker ตอนนี้ 190 ก็เพิ่มมา 10 กว่าตัวเกือบ 20 ตัวเหมือนกันเนาะ ซึ่งครั้งหน้าเราจะมาเอา f o g o k e r ไม่มี marker ด้วย Mega Marker Milk and Cookie อะไรพวกนี้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง โอ้โห เหลืออีกเยอะเลยแบบ Insane Extreme แล้วก็ Marker Lot ซึ่ง Marker Lot เราก็ได้มาหนึ่งตัวแล้วเนาะ โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็เหนื่อยทุกครั้งอะช่วงนี้ก็เริ่มพูดเหนื่อยบ่อย โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ